ความสุขของเราไม่ใช่ไม้บรรทัด ไม่จำเป็นต้องเอาไปวัดกับใคร สุขทุกข์มันอยู่ที่ใจ มากน้อยแค่ไหนเราเป็นคนกำหนดครับพี่น้องครับ
ไม่สำคัญ ปัจจุบันนี้สำคัญกว่า แผนงานของการทำเป็น เลือกเป็นผู้นำดีกว่า เสนอหมอจิรชาติ เสนอหมอจิรชาติ พรรคประชาชนประกาศ สุราษฎร์พัฒนา ผู้นำกล้าคิดกล้าทำทุกสิ่ง ชายหญิงเชื่อหมอทุกครั้ง เสนอหมอจิรชาติ เสนอหมอจิรชาติ พรรคประชาชนประกาศ นายก อบจ.
ครับ
ประชาติ มากาหมอ สุราษฎร์ธานีต้องพัฒนา สุราษฎร์ต้องการผู้นำ หมอทำประสบการณ์มากกว่า ให้กาหมอจิ
ยาเสพติดได้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ตอนแรกอยู่เสพยาอยู่รู้สึกว่ามันพื้นมัน
ขอบคุณนะครับ
เสพติดที่ผู้ป่วยที่สามารถรักษาหายได้ วิธีการของผมนะครับ ก็คือการจัดการในการที่จะอุดหนุนให้ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี สามารถยกระดับเป็น รพ.สต. ที่รักษาเบาหวานความดันได้ครับ เป็นความดันอยู่นะครับเป็นอยู่กี่ปีแล้วครับก่อนหน้านี้
ค่ะ เป็น เป็นอยู่หลายปีแล้วค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีการจัดการที่อนามัยที่ รพ.สต. เนี่ย ยืนยันได้ไหมว่าแค่ รพ.สต. ก็สามารถ
ครอบครัวก็จะเป็นกำลังใจครับ ที่จะทำให้เขาเนี่ยหาย ก็อยากที่จะให้พื้นที่อำเภอของเราครับ มีศูนย์บำบัดยาเสพติดอยู่ใกล้
เศรษฐกิจฐานราก นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญ คุณภาพชีวิตของคนนะครับ คือคุณภาพของบ้านเมือง ถ้าผู้คนมีคุณภาพที่แข็งแรงเข้มแข็ง บ้านเมืองนี้ก็จะเข้มแข็ง เมื่อที่ผมเกริ่นนำมาเมื่อกี้ว่า หมอรักษาคนมาทั่วบ้านทั่วเมือง วันนี้หมอจะผันตัวมารักษาจังหวัดสุราษฎร์ธานีสักทีหนึ่ง พี่น้อง เมื่อก็ว่า นี่คือข้อตกลงเบื้องต้นนะครับพ่อพี่น้องครับ สุราษฎร์ธานี
และก็มาคุยนโยบายหลักอย่างหนึ่งกับพี่น้องประชาชน ที่ว่าผู้ติดสารเสพติด ติดยาเสพติดต้องมีที่รักษา แน่นอนตอนนี้นะครับ การเสพยาเสพติดเป็นปัญหาครับพี่น้องประชาชนคนสุราษฎร์ทุกแห่ง คนที่ติดยาและมีอาการถึงขั้นเกิด
เนี่ยเราก็ต้องกลับกันเดิมไง ผมคุยกับพี่หมอคร่าวๆแล้วนะ
ชนนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเสน่ห์เป็นความสามารถสูงส่งของรพสต ผมเชื่อนะครับว่าพ่อแม่ที่มีลูกติดยาไม่บายใจ
จะได้พี่น้องหญิงชายมากาเบอร์ โอเคมาท่าน555 555นั่นคือคนมีความสุขของ555นะครับพี่น้องครับยังมีบุคคลสำคัญทยอยขึ้นมาบนเวทีอย่างนี้เรื่อยๆนะครับคนต่อไปนี้
การเมืองแค่เราเหลือไปแล้วเรายัดได้ เพราะแค่ผ่านมาเอื้อมครับ เอื้อมแบบเดิมอย่างแรงแล้วครับ เอื้อมแล้ว เวลาผมไปหาเสียงเหลือไรหลาวะเนี่ย บ่เหลือนายกอบจเหลือต่อเรือ
รองอนะครับอดีตผมเคยเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีสมัยที่ผ่านมานะครับ รอบนี้ ผมมาช่วย น้องหมอนะครับมาช่วยหมอหมดสั่ง นายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์ทำงานการเมืองนะครับโดยสมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ
เป็นนายกอบจผมก็ต้องทำให้กับคนทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีผมว่าคนขยะเข้าใจผมนะ ตบมือดังๆดีครับเข้าใจผม ต้องทำให้กับทุกคนทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีและที่สำคัญที่สุด เรา โหลผมก็ไม่มี ไม่เคยผูกขาดเลย ข้อทำงาน
ได้ปฏิบัติหน้าที่ นะครับเพื่อพี่น้องเพื่อ คนสุราษฎร์นะครับ คนดีสำคัญกว่าทุกสิ่งนะครับ คนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง นะครับเอาเชิญเลยครับเชิญเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณ FC นะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณหมาขอบคุณดอกไม้ทุกช่อนะครับนี่คือดอกไม้มาจากหัวใจของพี่น้องจริงๆครับมาดูแลน้องหม้อมาดูแลล้านหม้อมาดูแล พระพุ มาดูแลญาติพี่น้องนะครับวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่าน
ค่ะน้องติ๊กไอ้น้องติ๊กอีกแล้วน้องเปียกกลับแล้ว
สุดยอดเลยสุดยอดเลยวันนี้
ขอบคุณค่ะ
โอ้วันนี้สุดยอด
พูดออกมาจาก
ชาวว่าไม่ใช่ลอง ได้แล้ววันนี้นะได้ดิบ้านแล้วแล้วเอาพื้นแล้วเทียบยอด ไม่ยกเทียบ ผมมั่นใจ เอา อวยพรกันเลย